เราจะมาสลับสับเปลี่ยนบรรยากาศการรับชมกันบ้างนะครับท่านผู้ชม เนื่องจากปกติเราจะถ่ายทำกันอยู่บนรถ เราจะใช้เวลาส่วนใหญ่ ในการวิ่งไปบ้าง ถ่ายที่หน้าไมค์บ้าง ถ่ายที่ขวดน้ำมันบ้าง แต่วันนี้จะเป็นการถ่ายภาพเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นความเคลื่อนไหวของร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งว่าเขาทำอะไรกันบ้างอย่างไร เป็นการยืนยันว่าทีมงานช่างของใหญ่ยนต์จูนนิ่งนั้นได้ติดอุปกรณ์ต่างๆซึ่งจะทำให้มีความประหยัดน้ำมันประหยัดเชื้อเพลิงไปได้ วันนี้จึงได้เป็นการถ่ายทำบันทึกภาพอยู่บนภาคพื้นดินนะครับ ไม่ได้อยู่บนรถเหมือนที่ทุกครั้งที่ผ่านมาเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นขั้นตอนต่างๆของการติดตั้งอุปกรณ์ร่วมที่ร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ ขณะนี้ภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นั้นเป็นการเตรียมนะครับ เตรียมอุปกรณ์ต่างๆในการติดตั้งอุปกรณ์ร่วมของร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ซึ่งได้แก่ถังแก๊สซึ่งจะมีสองลักษณะด้วยกันเป็นถังแคปซูลลักษณะหนึ่งและอีกลักษณะหนึ่งเป็นถังโดนัทซึ่งจะมีความจุที่แตกต่างกันออกไปและทีมงานช่างนอกเหนือจากการใช้ถังโดนัทนะครับมาติดตั้งกับรถแล้วก็ยังจะมีอุปกรณ์อื่นๆเสริมมาเพื่อความสวยงามเพื่อความเหมาะสมและเพื่อความคงทนถาวรของวัตถุที่นำมาใช้เป็นถังบรรจุแก๊ส
ว่าการติดตั้งอุปกรณ์ร่วมที่ร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งนั้น นอกเหนือจากการไปติดในห้องเครื่องนะครับในห้องคนขับ ก็ยังจะมีส่วนหนึ่งที่เรียกว่าสมองกล คือใช้ควบคู่ไปกับคันเร่งนะครับการ save น้ำมันนั้นจะเกิดขึ้นได้ เมื่อ การที่ เราจ่ายน้ำมันไปพร้อมๆกับก๊าซ แอล พี จี ซึ่งจะมีความ balance มีความ สมดุลเกิดขึ้นนะครับในระหว่างที่ เครื่องยนต์กำลังทำงานอยู่นั้น นี่คือส่วนต่างๆที่เห็นอยู่นะครับท่านผู้ชมในการติดตั้งอุปกรณ์ร่วมของร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งซึ่งเรียกว่า ถังโดนัท นะครับได้นำมาใช้กับรถ เครื่องยนต์ดีเซลต่างๆที่นำมาติดตั้งกันนะวันนี้เป็นการรายงาน รถ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro เครื่องยนต์ สามพันสองร้อย ซีซี นะครับซึ่งเป็นรถที่ใหญ่พอสมควร แล้วก็เจ้าของนั้นนะครับ มีป้ายทะเบียนกไก่ลอลิงสองแปดสามเก้าจังหวัดขอนแก่น นะครับไม่ทราบเหมือนกันว่ารถคันนี้ไปติดตั้งอุปกรณ์ประหยัดเชื้อเพลิงที่ใด นะครับ ก็นำรถมาที่ร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งเพื่อทำการติดตั้งอุปกรณ์ร่วมดีเซลก๊าซ แอล พี จี น้ำเปล่าสูตรพิเศษสูตรนวัตกรรมประหยัดเชื้อเพลิงของร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งโดยคุณธงชัยเจริญสุขหรือเฮียใหญ่นั่นเองโดยในช่วงเช้านะครับของวันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิ สิบหก รถ Mazda บี ที ห้าสิบ ดี โฟร์ ดี คันนี้นะครับ เอ่อ เป็น เป็นรถ เกียร์ออโต้สี่ประตู นะครับนำรถเข้ามาที่ร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งเพื่อทำการติดตั้งอุปกรณ์ร่วม ของร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่ง เพื่อแก้ไขจากระบบเดิมที่เขาไปติดตั้งมาจากที่อื่นไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเป็นร้านใด อยู่ในจังหวัดใดซึ่งเจ้าของนั้นได้เสียเงินเป็นหนึ่งครั้งเพื่อประหยัดเชื้อเพลิงแล้ววันนี้ร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่ง จะได้ทำการเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น ส่วนใดของก๊าซ แอล พี จี นะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ถังเชื้อเพลิงก็ดีหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งอยู่ภายในก็ดีนะครับเราจะทำการเปลี่ยนหลังจากนั้นเมื่อ ติดตั้งอุปกรณ์ร่วมของร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณสักสองวันเราก็จะมาทดสอบกันนะครับว่ารถคันนี้ หลังจากที่ติดตั้งที่ร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งไปแล้ว ความประหยัดเชื้อเพลิงจะได้ผลมากกว่านี้หรือไม่คร่าวๆในเบื้องต้นนะครับรถคันนี้ต้องเรียนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับว่า ประหยัดเชื้อเพลิงไป สิบสี่กิโลเมตรต่อลิตรนะครับหลังจากที่ติดตั้งแก๊สแล้ว ก่อนหน้านั้นรถคันนี้ เดิมๆนะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ากินน้ำมันอยู่ที่เท่าไหร่ ก็หลังจากเจ้าของนำรถมาส่งให้ที่ร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งแล้วก็ได้กลับไปนะครับเดี๋ยว โอกาสหน้าเมื่อวันที่เขามารับรถนั้นเราจะได้สัมภาษณ์เจ้าของรถกันนะครับว่า เดิมทีรถคันนี้กินน้ำมันอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ ทราบคร่าวๆก็คือการที่เขานำรถไปติดอุปกรณ์ร่วม ที่ร้านอื่นจังหวัดอื่นนะครับก็ทำให้ประหยัดน้ำมันไปได้สิบสี่กิโลเมตรต่อลิตรนี่คือสิ่งที่ประหยัดได้ก็ถือว่าน้อยสุดสำหรับร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ นี่เป็นอีกคันหนึ่งที่มาติดตั้งอุปกรณ์ร่วมที่ร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ซึ่งจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นกัน ชัดๆนะครับว่าการทำงานนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไร ซึ่งรถคันนี้ครั้งหนึ่งเคย ไป modify มาแล้วนะครับได้ทำให้เครื่องยนต์นั้น มีความประหยัดเชื้อเพลิงแต่ก็ไม่สมประสงค์ไม่สมความ ปรารถนาของเจ้าของรถจึงได้นำรถนั้นมาที่ร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งเพื่อติดตั้งอุปกรณ์ร่วม นะครับนี่ก็จะเห็นได้ว่านี่เป็นความแตกต่างระหว่างการติดตั้งเพื่อประหยัดเชื้อเพลิงจากที่อื่นกับร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งนั้นมีข้อเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับ คันนี้ก็จะเป็นรถที่กำลังติดตั้งอุปกรณ์ร่วม ซึ่งเจ้าของได้ความให้ให้ความไว้วางใจนะครับที่ร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ก็นำรถมาติดตั้งอุปกรณ์ร่วมที่ร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งซึ่งเมื่อสักครู่นี้ท่านได้เห็นถังแก๊สไปแล้วนะครับเป็นถังแก๊ส ในรูปแบบของโดนัท ซึ่งร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งนั้นนอกเหนือจากการติดตั้งแก๊สธรรมดาติดหม้อต้มแล้ว ก็ยังจะมีหม้อกรองต่างๆนะครับที่จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันอย่าง ชัดๆเลยนะฮะ ฮะนี่เป็นหม้อต้มแก๊ส นอกเหนือจากที่เราจะได้เห็นหม้อต้มกันแล้วนะครับเราก็ยังจะมีในส่วนอื่นๆที่ให้เห็นซึ่งอุปกรณ์นั้นคุณธงชัยเจริญสุขได้บอกกับเราว่า อุปกรณ์ทั้งหมดร้อยกว่าชิ้นรวมๆสองร้อยชิ้น นี่เป็นอีกหนึ่งคันนะครับท่านผู้ชมที่ เดินทางมาใช้บริการของร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งเป็นรถตู้นะฮะ ที่ผู้ชมได้เห็นอยู่ในภาพอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นอู่ซึ่งร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้ขยาย กิจการหรือว่า เพิ่มเติมในส่วนของการให้บริการนะครับเกี่ยวกับสถานที่ซึ่ง เดิมทีนั้น ก็เป็น อาคารเปล่าๆนะครับซึ่งร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ได้ซื้อมาเพื่อ ที่จะ ให้บริการกับท่านทุกท่านที่มาใช้บริการกันนะครับ นอกเหนือจากอู่ เดิมอู่เก่านะครับซึ่งให้บริการทาง ด้านรถต่างๆแล้ว บัดนี้ใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้ขยายกิจการ นะครับขยายพื้นที่ของอู่การให้บริการซึ่งรถที่เห็นอยู่นี้เป็นรถที่มาใช้บริการทั้งสิ้นนะครับ นี่คือความเจริญเติบโตของร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งครับ